โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม FC Mobile นะทุกคนเออก็ <laughs> วันนี้ไม่ใช่ไม่ครับนะทุกคนคือวันนี้เราจะมาเล่นเกมอื่นกันบ้างนะคือ FC Mobile เนี่ยเราห่างหายไปนานมากเลยนะแบบคลิปล่าสุดนี้คนดูเป็นพันเลยนะเออโคตรเยอะแต่ทำไปนานละ <laughs> ไม่ได้กลับมาทำเลยนะคือบ้า Minecraft แล้วช่วงนี้นะทุกคนก็ถ้าใครรอดู Minecraft ก็รอดูคลิปหน้านะทุกคน คือแบบชุดเพชรแบบ enchant full เต็มอีรุงตุงนางหมดเลยนะทุกคนเออก็วันนี้ทีมผมร้อยสามนะทุกคนเออนี่นายประตูตัวนี้โคตรเซฟเลย ส่วนตัวนี้เพิ่งซื้อมานะวิลเลียมซาลิบาเห็นเขาบอกว่าโมงดีนะทุกคนคิดอยู่นะทุกคนว่าจะเอาไอ้มูลินควิกสวิกมายืนแทนกาก้าดีไหมแต่ว่าผม ผมว่าผมเอามายืนดีกว่า เออ ยืนแทนดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอนนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโอนวิวกองหน้าสามตัวแล้วทุกคนเออนี่ มีอีซักฮาเลนแล้วก็ทูรัมเออทูรัมนะทุกคนหน้าประตูผมแม่งตัวโคตรสูงอ่ะเออบอกเลยแบบตัวสูงมากสองเมตรสองนะทุกคนเออแต่มันจะมีตัวที่สูงกว่านี้นะก็คือโตเอนะทุกคนเออสูงสองเมตรหกแต่ว่ามันกากนะทุกคนผมเลยไม่ใช้ นี่ให้ยืนเทียบกับฟิมปงนะทุกคน แบบฟิมปงตัวเท่าไหร่อ่ะทุกคน <laughs> ขอไปนะทุกคนถ้าเกิดมีเสียงรบกวนเพราะตอนนี้เราอยู่กันในบรรยากาศที่ฝนตกนะทุกคนเออผมไม่รู้ว่าเสียงฝนมันเข้าหรือเปล่า โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมอะไรดีกว่านะทุกคนไป โอเคเราเจอทางด้านของทีมแมนยูนะทุกคนส่วนของเราคือบาร์เซโลนานะเออผมใส่เสียงพากย์ไปนะเป็นเสียงพากย์ภาษาอังกฤษนะทุกคนเออเดี๋ยวผมลดเสียงหน่อยเดี๋ยวเสียงมันรบกวนนะทุกคน ผมจะบอกไว้เลยนะทุกคนว่าตัวผมนี่แม่งโคตรโหดนะทุกคนเออโอเคเราตัดมาได้ จริงๆก่อนหน้านี้ตัวในทีมผมอะตัวโคตรสูงเลยนะสูงมากแบบเบียดนี่ฝั่งตรงข้ามปิวหมดเลยนะโอ๊ยเชี่ยไอ้เชี่ย <laughs> ไม่เข้าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เชี่ยโอ้ยแม่งเน้นยิงไกลนะทุกคนแต่ว่าตัวผมเซฟอยู่ละโอ้ย <laughs> เชี่ยสับตีนแตกดะ <laughs> โอ้โหแม่งยิงไม่เข้าเฉยเลยทุกคนไปอย่างสวยเมื่อกี้โอเคเราได้บุกบ้างนะเดี๋ยวผมปรับเป็นบุกเลยผมบอกเลยฝีมือผมนี่พัฒนาขึ้นมากเลยนะดะ <laughs> พูดไม่ทันขาดคำ โอ้ย เรียบร้อย โอ้ แต่ละตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นไงเซฟเซฟเซฟในประตูผมโหดเกินนะทุกคน อ่าแล้วได้บุกไงโอ้โหฮาเล่นช่วงนี้ฟอร์มตกนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเสียงลมมันเข้าหรือเปล่านะเพราะว่าตอนนี้ใส่หูฟังอยู่ <laughs> เฮ้ยเชี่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 ย โอ้โหไก่แม่งก็ขันจริงๆกูเอ้ย <laughs> เปิดติดกันเอง เดี๋ยวมา อ้าว ทุกคน เอ้าผมเพิ่งมาแต่ <laughs> คือผมไป ไล่ไก่มาแล้วทุกคน เฮ้ย โอ้ยล้ำหน้าล้ำหน้า โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่ คลิปนี้ถือว่าโอ้ย คลิปนี้ถือว่าเออ เป็นการลองนะทุกคนเออแค่ลอง ตาหน้าเดี๋ยวเอาจริงละ โอ้โหดูดิแม่งกราฟแม่งลง <laughs> แพ้ลายตาแล้วนะทุกคน เราเจอเป็นทางด้านของทีมจูเวนตุสนะทุกคนโอ้โหมีโรนัลโดเรียบร้อยนะทุกคน แต่กากนะทุกคนไม่ค่อยมีใครใช้หรอกตัวนี้ โอเคเราได้ลูกทุ่มนะทุกคน ให้อิซัก ปั๊บอิซักหลบ ใช้ความเร็ว โอ้โห <laughs> เฮ้ยชีวิต โอเคโอเคทางสะดวกไปละอ้าวอุ้ยฮาเล่นแม่งฟอร์มตกนะทุกคนผมพูดจริงเดี๋ยวผมอาจจะต้อง ไล่ออกนะทุกคน อุ้ยเกือบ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 ในประตูเราเซฟนะทุกคน อุ้ยนี่เป็นไงเป็นไงเซฟ super save ไม่ได้สวนเลยทุกคนโดนอย่างเดียวเลย โอ้โห super save อีกละ ผมบอกแล้วตัวนี้แม่งโคตรเซฟ <laughs> โอ้โหไปแล้วฮาเล่น ไปแล้วเออนั่นนั่นโอ้ โอเคเราได้ลูกทุ่มนะทุกคน ดีดีดีฮาเล่นทำดีนะ โอ้โหพลิกตัวยิงไอ้เชี่ยติดเซฟทุกคนหมุนตัวยิงอะถ้ายิงเข้านี่อย่างสวยทุกคนผมบอกเลย อุ๊ยซาลิบาโอ้โหยิงอย่างนี้ มึงกลับอาร์เซนอลไปเถอะ
Maybe went for the wrong technique. If he'd have hit it with power, may have got a better result. That's a poor effort, really.
แต่ว่าไม่ได้ทุกคนมันเป็นกองหลังนะโอ้ยเสียงลงมันเป็นกองหลังนะทุกคนอาจจะยิงไม่คมโอ้โหแล้วฮะไออีซักเราเบียดนะทุกคน ปิวเลยเมื่อกี้ ผมว่าเอาอีซักยืนตรงนี้ไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมเอาทูรัมมายืน ตรงกลางดีกว่าเพราะอีซักมัน มันเลี้ยงนะทุกคน เลี้ยงหลบ ไม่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 เอา คูบาเมอร์มาแล้วก็เอาทูรัมออกเอ้ยไม่ไม่ไม่ เอาฮาเลนออก <laughs> เอาทูรัมไว้ <laughs> โอ้ยเบียดเอ้ยโอ้โหปิวเลย ถ้าเล่นงี้ โอ้ยตูรัมตูรัม โอ้โหยกอ่ะ โอ้ เชี่ย <laughs> นิดเดียวเองโอ้ยเชี่ยแล้วไง อาจจะต้องเอาฮาเลนนั่งสำรองทุกคนหรือไม่ก็อาจจะต้องถึงเวลาของนายละโอ้ โอ้โหเอาไม่อยู่เลยหมดสิทธิ์เซฟนะทุกคนยังไงก็ เอาใหม่เอาใหม่ มา restart the game นะทุกคน นี่ไงเรามาอย่างงี้ไง แล้วนี่โอ้โหไม่คมนะทุกคนตัวนี้ มีแต่แรงอย่างเดียวนะทุกคนยิงไม่ค่อยคม โอ้โหแล้วแม่งโคตรเร็วเชี่ยโอ้ แต่ว่า ทูรัมทูรัมฝ่ามา เงียนส้นส้น <laughs> โดนทูรัมนะทุกคนตายแน่บอกเลย เฮ้ย โอ้โห บินปัดนะทุกคน นายประตูเรานี่โดดแบบ สุดปลายมืออะ โอเคครับทุกคนเราก็เจอเป็นทางด้านของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะทุกคนแมนยูอ่ะเออทีมไก่นะทุกคน โดนตัดตลอดเลยนะ โอ้โห เล่นนอกเกมปะนะเมื่อกี้อะ โอ้โหแล้วทำไมมันเร็วจังวะโอ้ ดีแล้วทุกคนยิงออก แต่ประตูดีขนาดนี้พี่เก็บไว้ใช้เองเถอะ โอ้ยนี่ไง พอพอด่าแล้วเซฟเลยไง หาเล่นนี่ ตดใส่ก็ปิวแล้วนะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบเกือบเกือบ เสร็จดิอ้าวโอ้โหแม่งช้ามากเลยฮาเล่นเป็นอะไรของมันวะโอ้ยขอบอลละขอบอลละอาจจะต้องโอ้ กระจอก นี่ต้องให้เหงียนซนซึน โชว์นะ โอ้ย โอ้โห ชนตายโหงหมดแล้วบอกเลยอุ้ยไปแล้วไปแล้ว <coughs> กระชาก โอ้ยอะไรวะโอ้ย เอ้ยเราลืมไปนะทุกคนเราจะไม่พูดคำหยาบ ไม่เป็นไรยังเหลือครึ่งหลังนะทุกคน นี่ไงบังนะทุกคน เฮ้ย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  จ่ายมาช่องนี้โอ้โหหาเล่นกูสับตีนแตก ปับ โอ้โหอุ้ยดึงนะดึงนะโอ้ถ้ามี วี อาร์ นี่เช็คกันนะเมื่อกี้อะ โอ้ โอ้โหดูมันเล่นดิทุกคน ไม่เป็นไรเราได้ฟรีคิกอะ เอ้าไม่ใช่ฟรีคิกหน้าปากประตู โอ้ยได้เวลาเหงียนซวนเซินโอ้โหเชี่ยแล้วช่องนี้ โอ้ แม่งไม่คมนะทุกคนยิงเท้าซ้ายด้วยแหละมันถนัดเท้าซ้ายแค่สี่นะ จริงๆตัวนี้มันต้องยิงขวานะทุกคนเออซ้ายไง แล้วลองซัดไกลโอ้ย เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เฮ้ยตกใจนึกว่าเข้า อุ้ยเราหาเล่นไปละโอ้ แทงช่องไม่ดีเลย กูร้องเลย เสมอนะทุกคนตานี้ ผมก็คงจะเป็น number one เลยนะทุกคนเออโอ้โห เรียวเอลกาซิโก้ไงทุกคน บาซ่าเจอกับมาดริดนะทุกคน เป็นไงบาเวเล่ต้องเจอทีมเก่านะทุกคนเออ หักหลังนะหักหลังมาดริดย้ายมาบาซ่านะ <laughs> แล้วทีมเขามีบาซ่าไง ย้ายไปมาดริด <laughs> โอ้โหแทงช่องโคตรสวย โอ้โห ฟอร์มตกฟอร์มตก อย่าบอกนะว่าฟาวตรง โอ้ เฮ้ยตัวนี้เซฟฟรีคิกเก่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เชียร์เพิ่งชมไม่ทันขาดคำ อุ๊ย โอ้โหเหยียนซวนเซินไปละ ไปละเหยียนซวนเซิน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  โอ้ยไม่คมแต่ว่าหาเล่นเก็บโอ้ยยิงอย่างสวยทุกคนอืม อืม นำเลยนะทุกคนนำละ อืม โหดเกินนะทุกคน แล้วเงียเหยียนซวนเซินซัดเข้าไปแล้วหาเล่นรับจบยิงอย่างสวย โอเคไปที่ ไปที่เหยียนซวนเซินสับอีกแล้วตีนแตก โอ้ยส่งไปที่อาเล่น โอ้ยโก เดี๋ยวทูรัมเราฟอร์มโคตรดีแอสซิสต์สองอะนะ ในยิงอย่างสวยอะ โอ้ยสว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 ยโอ้ยโอเค แล้วแหวกมาสวย ซัดโอ้ย แฮตทริกแฮตทริกโค้งโค้งนะทุกคนปั่น นี่ไง จริงๆจะจ่ายให้อีซักก็ได้แต่ว่าปั่นเองนะทุกคนแล้วปั่นอย่างสวยอะ ไม่รู้ มันอันนี้หรือเปล่านะเกมฟรีโอ้ยเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวค่อยพูด เดี๋ยวค่อยพูด โก <laughs> ผมไม่รู้นะว่าถ้า ยิ่งเรายิงเยอะแล้วก็ฝั่งตรงข้ามยิงด้วยเนี่ย เวลามันจะนานขึ้นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะแต่เท่าที่รู้สึกเหมือนว่าเวลามันจะนานขึ้นนะ ถ้าเกิดมีคนไหนยิงอะ แต่ถ้ามันศูนย์ต่อศูนย์นี่เวลามันจะหมดโคตรเร็วนะทุกคนเออ โอ้โห แล้วยิงสี่ประตูไง ครึ่งแรก <laughs> ครึ่งหลังอาจจะสิบประตูเลยไง เฮ้ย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 โอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอ้ยเหียนซุนเซินรออยู่เหียนซุนเซินสับโอ้โห เหียนซุนเซินกูโดน <laughs> แทกปิวเลยปั่นโค้งปั่นโค้ง โอ้ย โคตรโหดโคตรโหด เกมนี้เราซัดไปห้าประตูโอ้ยเราเกือบโดนยิงไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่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 ยใบแดงนะเนี่ยใบแดงนะ โอ้โหเมื่อกี้ยิงอย่างสวยอะปั่นโค้งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ แล้วประตูเราเซฟสบายนะทุกคนกระจอกกระจอก อืมเหงียนซนเซินโอ้ยเหี้ยเป็นไง เหงียนซนเซินกูไปเรียนมวยไทยมาทุกคนโอเคหมดเวลา ยิงไปห้าลูก อือหือ เยี่ยมไปเลย <laughs> หาเล่นเราซัด อือหือ แฮตทริกกับอีกหนึ่งประตูแล้วก็เดบอยเราปั่นโค้งๆเข้านะทุกคน โอ้โหดูดูดู จังหวะนี้ ปั่นโอ้ยอย่างสวยอะ นี่เป็นการปั่นฟรีคิกที่สวยสุดตั้งแต่เคยยิงมาละ <laughs>